และคุณอยู่ในคลิปที่กำลังจะพาคุณไปดูกระบะตัวเตี้ย ปีใหม่สุดๆ วิ่งน้อยเจ้าของเดียวออกห้างป้ายแดง ไม่พูดเยอะค่ะเพราะแดดร้อนแล้วเรามาเปิดกันที่รถปี 2018 แล้วดันเป็นตัว Toyota Revo แบบนี้นะคะ บอกเลยว่ารถใหม่มากเจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงที่สำคัญเป็นตัวแต่งล้อแต่งหล่อให้สวยๆ แบบนี้นะคะ 369,000 ก็เป็นของพี่ได้ทันทีพร้อมทั้งเรื่องของแม็กแต่งเนี่ย มูลค่าแบบนี้ฟรีไม่ต้องใช้จ่ายอะไรค่ะ เดี๋ยวขยับ step มาปีใหม่อย่างเช่นปี 2021 กันบ้างดีกว่าค่ะจีน่ามาอยู่กับที่ Toyota Revo ปี 2021 Minor Change มาแล้วนะคะ สวยมาก ๆ พร้อมทั้งสังเกตนะ ทุกคันจีน่าเนี่ยมีwarranty ให้ทุกคันและที่สำคัญคือนี่ มีการตรวจสอบจาก Car Inspection ให้เรียบร้อย รถจีน่าได้ระดับ 5 ดาวเลยนะคะ คันนี้จัดให้ปี 2021 429,000 เป็นของพี่ทันที รถโคตรสวยแบบนี้นะคะ ก็คือออปชันทุกอย่างอ่ะเดิมๆจากโรงงานเจ้าของก็เป็นเจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดง รถน้ำมันเดิมๆเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่ถูกใจจีน่ามีอีกหนึ่ง choice มาให้คุณเลือกก็คือเป็นหนึ่งยินยางของเขานั่นแหละ เดี๋ยวไปดูกันที่อีซูซุค่ะ ปี21อีกหนึ่งรุ่นค่ะ เป็นตัวหยินหยางเลยก็ว่าได้ คันนี้นะคะอีซูซุดีแม็กตัว 2021 มีการแต่งล้อแต่งหล่อมาให้สวยแล้ว และได้สีขาวโคตรจะสวยแบบนี้เลย คุณพี่ขาถ้าคุณพี่อยากได้รถคุ้มๆ คันนี้เป็นรถเดิมๆทั้งหลังนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ น้ำมันแท้นะคะ เดิมๆเลยไม่มีการติดตั้งแก๊สมาก่อน ภายในสวยมาก รถที่สวยขนาดนี้วิ่งแค่ 6,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ ปี 2022 สวยมาก ๆ ด้วยสีเทา และเป็นสีเทา deeply ที่โคตรสวยแบบนี้ ถ้าอยากได้รถใหม่แบบนี้จัดเลยแค่ 400,000 นิด ๆ เท่านั้นเองค่ะ อยู่ที่สาขาอุบลราชธานีกริ๊งๆมาเลยค่ะ